การบุกรุกที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต รองอธิบดี ดี เอส ไอ พร้อมด้วยผู้บริหารของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เข้าตรวจสอบชายหาด บริเวณที่ตั้งหน่วยพิทักษ์ป่าลายัน หมู่ที่สี่ ตำบลเชิงทะเล ที่มีผู้มีอิทธิพลในจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ใช้อำนาจโดยมิชอบ ออกเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนดที่ดินทับหาดทรายที่เป็นพื้นที่ของรัฐ เนื้อที่กว่า หก ไร่
เมื่อก่อนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเมื่อก่อนคือทะเล แต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงนะครับกลายเป็นที่สาธารณะงอกไม่ใช่ที่ดินงอกสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเนี่ยแม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐยังถูกออกเอกสารสิทธิ์คือโฉนดในครอบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงต้องเรียนว่ามีผลประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับและลักษณะ ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ค่อนข้างมากก็มักจะมีโนมินีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีการมุ่งเน้นในการเข้าไปถึงตัวการที่สำคัญการสอบสวนก็จะถูกตัดตอนในทางสืบสวนนะฮะเราพบว่าน่าจะมีบุคคลที่เป็นตัวการสำคัญเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะเรามีข้อมูลอยู่บ้างแล้วถ้าหลักฐานไปถึง เราจะไปถึงตัวการที่สำคัญ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถยอมรับว่า เมื่อทราบว่ามีกลุ่มทุนเข้ามาฮุบที่ที่งอกตามธรรมชาติ ซึ่งถือว่าไม่ถูกต้อง และการออกเอกสารสิทธิ์ก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงแจ้งความดำเนินคดี และมอบ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ
หลังจากที่ชุดลงมาเนี่ยว่าตรงนี้เป็นโฉนด สองศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะเนื้อที่เจ็ดไร่ทับหน่วยลายันผมยาวไปถึงตรงห้องน้ำนู่น ก็เพิ่งมาทราบที่หลังเนี่ยฮะเราก็มาตรวจสอบอ้าวมันเป็นทะเลงอกเนี่ยมันมีได้ยังไงนะฮะทั้งๆที่ว่าเรามาสร้างหน่วยโฉนดออกปีสี่สี่นะครับเรามาสร้างหน่วยปีสี่หก แล้วก็ปีสี่ห้าเนี่ยอดีตหัวหน้าอุทยานเขาก็เลยมาดำเนินคดีแล้วก็ขับไล่รื้อถอนสิ่งก่อสร้างไปเยอะแยะแต่เขาก็ไม่เอาโฉนดมาแสดงถ้ามันงอกจากที่สาธารณะนอกจากอุทยานก็ต้องเป็นอุทยานนะเพราะเนื่องจากอุทยานเราล้อมไม่หมดแล้วแล้วสคที่เข้ามาเป็นสคอีกหนึ่งแปลงซึ่งเรารู้ตำแหน่งพื้นที่แล้วว่ามันไม่ใช่สคแปลงนี้ที่ผมคุยกับทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยคือแปลงเนี่ยบินมา แล้วให้ทางฝ่ายทะเบียนซึ่งไปบัตรราชการแทนที่ดินจังหวัดเซ็นซึ่งแกบอกว่ามันก็ไม่มีอำนาจหนึ่งนะครับมันไม่มีอำนาจสองสคมันมันไม่ได้ตรงตำแหน่งนี้ระบุเป็นจากซึ่งตรงนี้มันเป็นทะเลปลูกจากไม่ได้ครับเพราะมันเป็นพื้นทราย สามพื้นที่นี้มันงอกมาจากอุทยานนะยังไงก็ต้องเป็นอุทยานตอนนี้ท่านอธิบดีได้มอบอำนาจให้กองนิติการ แจ้งความ ดี เอส ไอ เป็นคดีพิเศษแล้วฮะซึ่ง ดี เอส ไอ ก็ได้สืบสวนไประยะหนึ่งและท่านก็รับปากว่าภายในหนึ่งเดือน คดีตรงนี้น่าจะจบแล้วครับผม
จากการอ่านแปลวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศพบว่า ในอดีตที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นทะเล แต่ต่อมาได้เกิดการทับถมของตะกอนทะเล จนเกิดเป็นแผ่นดินขึ้นมา ภายหลังได้มีผู้อ้างสคหนึ่งของแปลงอื่น ซึ่งระบุว่าเป็นสวนมาอ้างออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เท่ากับใช้สคบิน ซึ่งขัดกับข้อเท็จจริงในอดีตที่พบว่าเป็นทะเลไม่มีพื้นที่สวนแต่อย่างใด
เนื่องจากว่าแนวเขตค่อนข้างชัดเจนว่ามีถนน ขั้นกลางเมื่อเราดูจากภาพถ่ายทางอากาศในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับตรงนี้ชัดเจนที่ตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่งของสคที่กล่าวอ้างถึงเป็นการอ้างอีกที่หนึ่งแล้วมาถือครองตรงนี้ ในเบื้องต้นเราพบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ อา อาจจะไม่มีอำนาจหน้าที่ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ที่จะที่จะมาออกโฉนดแปลงนี้แต่ใช้จังหวะโอกาสที่เหมาะสมในการดำเนินการอันนี้นี่เป็นหนึ่งในหกแล้วครับ
นี่หนึ่งในหกของคดีที่
เรารับแล้ว
กิตติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ สุทธิรักษ์ อุทมนตรี เนชั่นทีวี รายงาน